ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวต้องว่ากันก่อนนะครับ ใครที่มีฮาร์ดดิสก์นะครับ ลูกเก่านะครับ ลูกเก่าที่ว่าถอดออกมาจากเครื่อง พี ซี นะครับ หรือว่าจะถอดออกมาจากโน้ตบุ๊กนะครับ บางคน ที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่ อาจจะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากนิยมเปลี่ยนเป็น SSD กันนะครับ คราวนี้ก็ อาจจะไม่อยากจะเอาฮาร์ดดิสก์ ลูกเก่านะครับ ไว้ในเครื่องแล้วก็ถอดออกมา บางทีก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าเราสามารถเอามาทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกได้นะครับ โดยอาศัยตัว ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาสักวันสองวัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนผมแกะไปดูไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับยี่ห้อ orico ครับ ผมซื้อมาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สั่งจาก Lazada หรือ Shopee นะครับ ผมจำไม่ได้ถนัดนะครับ เนี่ย สามจุดห้า อินช์นะครับ External Hard Drive Enclosure นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษนะ รุ่น สามห้าแปดแปด ยู เอส สาม นะครับ นี่ครับ สามจุดห้า นิ้วนะครับ S Hard Disk SSD นะครับ พอร์ตนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ Tool Free Indicator นะครับ พร้อม Intelligent นะครับ Sleep Fast Speed นะครับ เท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับ การเชื่อมต่อนะครับไวมากนะครับ เพราะว่า สายที่เขาให้มาเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกล่องกันนะครับ Product Name นะครับ Product Model Material เอ บี เอส นะครับ บวก Steel นะครับ ก็ Dimension นะครับ Power Supply นะครับ สิบสอง โวลต์ สอง สอง อะไรเนี่ย สอง แอมป์หรือเปล่า Power Adapter นะครับ Input SATA สามจุดศูนย์ Output นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type B นะครับ Transmission Rate นะครับเขาเคลมว่า ห้า กิกะบิตนะครับ Data Cable Support System Windows Mac โอ เอส Linux นะครับ คราวนี้มาดู ในกล่องกันนะครับ ในกล่องผมเปิดไปเรียบร้อยนะครับ ในกล่อง ในกล่องก็จะมีคู่มือ คู่มือนะครับ แล้วก็ใบรับประกันมานะครับ ประกันปีหนึ่งครับ ร้านที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องมันนะครับ ว่าเป็นหน้าตาอย่างไร ตัวกล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ แต่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะครับ แต่ว่า อยากจะมาแนะนำนะครับ เผื่อใครอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าเราสามารถ ทำฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าแล้วนะครับ ให้เป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ ภายนอกมานะครับ นี่ครับหน้าตาของเขาจะเป็น SATA สามจุดศูนย์ นะครับ หกกิกะบิตนะครับ ยี่ห้อ orico ด้านหลังนะครับ เปิดออกนี้ ในส่วนนี้จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง ฮาร์ดดิสก์นะครับ สามจุดห้า สองจุดห้า นะครับ SSD ก็ใส่ได้นะครับ <coughs> SSD ส่วนมากมันก็จะขนาด สองจุดห้า ครับ ก็ใส่ได้ วิธีการใส่นะครับ อ๋อ ผมลืมไปที่มาในกล่องนะครับ ก็จะมีสายนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ คล้ายๆสาย เครื่องปรินเตอร์นะครับ จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ หัวมัน แล้วก็สายไฟเลี้ยงนะครับ มันจะมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ในส่วนนี้ครับ นี่เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ พี ซี ผมถอดมานะครับ ผมขี้เกียจเอาไว้ในเครื่องนะครับ เพราะว่ามีหลายลูกแล้ว เอาไว้มันก็เปลืองไฟเปล่าๆนะครับ คราวนี้ผมก็เอามาทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอก พอเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ใส่อย่างนี้เราก็เอานิ้วดันเข้าไปกึ๊ก จะปิดฝาก็ได้นะครับ ไม่ปิดก็ได้ เสร็จคราวนี้ในส่วนของนี่นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็น นี่ครับ สายนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบ เสร็จ ด้านหัวนี้เราก็เอาไปเสียบกับพอร์ต ก็ <coughs> พอร์ตที่ หลังเมนบอร์ดก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นพวก usb hub ก็ได้นะครับ ที่ว่าเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ มันจะได้วิ่งวิ่งได้เต็มที่นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นที่เสียบสายไฟเลี้ยง สายไฟเลี้ยง พอเสร็จนะครับ ที่ผมทดลองทดสอบดูนะครับ พอว่าเราเสียบไฟเลี้ยง เสียบ สายมันนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับ แล้วก็มันจะยังไม่ใช้ไม่ได้ก่อนนะครับ เราต้องกดสวิตช์ power มันจะมีไฟสีฟ้าๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะครับต่อหลัง เสร็จแล้วก็พอกดสวิตช์ power เสร็จ ไม่นานครับ ไม่ถึง ไม่กี่วินาทีครับ คอมพิวเตอร์มองเห็นเลยนะครับ มองเห็นว่า เป็นเหมือนกับไดไดหนึ่งนะครับ ไดไดหนึ่งเลย เหมือนกับไดในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะครับ ทั่วๆไปครับ แล้วก็มองเห็นง่ายมากนะครับ ผมว่ามัน มันดีใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป ปรับแต่งอะไรนะครับ แค่เสียบสายมันก็ เจอเลยนะครับ คอมพิวเตอร์เราสามารถมองเห็นฮาร์ดดิสก์ ลูกนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเนี่ยฮาร์ดดิสก์ ตัวโน้ตบุ๊กก็ใส่ได้เหมือนกันผมลองแล้วนะครับ แต่นี่ผมไม่ไม่ได้ลองเสียบให้ดูนะครับ ส่วนใครมี เอส เอส ดี นะครับ ก็สามารถ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เชื่อมต่อเข้าไปอย่างคล้ายๆฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ ที่ผมลองนะครับ ก็ดันเข้าไปนะครับ เวลาจะเอาออกก็ ค่อยๆ อย่าไปง้างมันนะครับ ง้างนี่ ไอตัวพอร์ตมันหักนี่ก็ จบกันนะครับให้ค่อยๆดึงออกนี้ ดึงออกเสร็จแล้วก็ยกออก อันนี้ครับ ก็เนี่ยครับ ผมก็มารีวิวนะครับ ตัว orico นะครับ ตัว อะไรนะชื่อมัน External Hard Drive Enclosure นะครับ สามารถทำให้ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าเรานะครับ กลายเป็น ตัวฮาร์ดดิสก์ภายนอกได้นะครับ โดยเราจะได้ ไม่ต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ภายนอกใช้นะครับ ใครมีฮาร์ดดิสก์หลายๆลูก เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ที่ความจุเยอะๆ แล้วก็ลูกความจุน้อยๆลูกเก่านะครับ ถอดออกมาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็มาสามารถ เอามาทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกได้นะครับ โดยตัวนี่ครับ orico นะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ